สวัสดีครับ วันนี้เพจหนูมิลินพาเที่ยวพาชิม วันนี้เราก็จะพาไปร้านอาหารที่มีบรรยากาศ งดงามติดกับสนามบินนะครับ ชื่อว่า ร้าน บ้านกลางน้ำนะครับ ทำเลที่ตั้งก็คืออยู่ใกล้ๆกับ ในย่านของถนนกิ่งแก้วเลยนะครับ ก็ไม่ไกลจาก ที่พักของเรามากนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านอาหารกันเลยนะครับ ไปกันเลย นะครับ อันนี้นะครับ ร้านอาหารก็ค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำเลที่ ได้บอกไปข้างต้นแล้วก็คือติดกับสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ เราก็ได้ชมบรรยากาศของเครื่องบินขึ้น แล้วก็เครื่องบินลงเลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเครื่องบินลงมานะครับ แต่มีเครื่องบินที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็มาชมบรรยากาศสวยๆ อากาศดีมากเลยนะครับ ก็คือติดกับ คลองส่งน้ำตรงนี้นะครับ ก็ทำให้อากาศ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ บรรยากาศเปิดโล่งนะครับ มีลม ถ่ายเทได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในร้านนะครับ ก็จะมี โต๊ะให้บริการค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็น ครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ของในร้านนะครับ แสงไฟจัดดูสวยงามมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระหว่างรออาหารเมนูเด็ดนะครับ ช่วงนี้เราก็จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวอาหารมาแล้วก็เราก็จะไปชิมกันเลยนะครับว่าอาหารที่เนี่ยมี ถูกปาก พวกเราหรือเปล่านะครับ นะ เอาละครับ เมนูแรกก็มาแล้วนะครับ ปลาหมึกผัดไข่เค็ม นะครับ เป็นเมนูโปรดของบ้านเราเองนะครับ นี่คือปลาหมึกไข่เค็มแล้วก็ ผัดผักก็มานะครับ ดูน่าทานจริงๆนะครับ นะฮะ ยอดฟักแม้วนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เมนูพื้นๆนิดนึงนะครับ ปีกไก่ทอดนะครับ ก็อันนี้สำหรับของเด็กหญิงหนูมิลินเองนะครับ เมนูสำหรับเด็กหญิงหนูมิลินนะครับไก่ทอดนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น แกงส้มชะอมนะครับ ชะอมกุ้งนะครับ ดังนั้นขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ ตบท้ายเราก็มีของหวานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัวลอยเผือกนะครับ หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ รสชาติก็เข้มข้นดีนะครับ บรรยากาศคนก็ทยอยมาอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ คนค่อนข้างเต็มร้านอยู่นะครับถ้าเกิดใครได้มีโอกาสนะครับอยู่แถวถนนกิ่งแก้วหรือว่าลาดกระบังนะครับก็แวะเข้ามาชิมได้เลยนะครับ ถ้าชอบรายการรีวิวอาหารแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ